ครับสวัสดีครับมื้อนี้แอด ยิ้ม แล้วรวย ครับ แอดยิ้มนะครับมาไปเที่ยวครับอ่ามาหรือว่ามาเยี่ยม ครับทางเสี่ยถั่วงอกนะครับกับเก้กอบคุณครับอยู่ทางอำเภอบันดุง ครับมากินข้าวสวยครับข้าวเที่ยงครับทางครับอ่าบ้านเสี่ยถั่วงอกนะครับทุ่งนาครับทุ่งนา ครับบรรยากาศดีครับอ่าคุณตาเพิ่นกำลังหาปลานะครับ ตากำลังหาปลา ครับอยู่หน้าเสี่ยถั่วงอกครับผม มื้อนี้ครับอ่า ครับบรรยากาศก็ดีดีนะครับบรรยากาศก็ดีดีครับคุณตาแล้วกำลังหาปลา ครับผู้เสียเสียถั่วงอกก็กำลังมาหยังครับนี่กำลังมาหยัง
กระน้องมาใส่ปลาครับ
กำลังมาใส่ปลา
ปลาตัวใหญ่
ปลาเมื่อนี้ครับ
ปลาตัวใหญ่
อ่า ครับปลามันตัวใหญ่กำลังมาใส่ปลาพุ่นนะครับเสี่ยถั่วงอกนะครับมื้อนี้แอดยิ้มกับแตงโม ครับมาเที่ยวหน้าถั่วงอกครับบรรยากาศดีซ้ำอยู่ในบ้านครับหน้าติดติดบ้าน
ทำอยู่ในบ้านที่บ้าน
ติดบ้านเลยครับ โอ้ ครับเป็นบรรยากาศเลยครับ มาแล้วบ่อยากเมื่อ ครับบรรยากาศดีหลายครับ มาเด้อครับผู้ใดมากินปลา
มามากินปลามากินปลา
บุ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะเบิ่งดูครับกำลังดิ้นดงเด้งดงเด้งเลย ครับแต่สะออนเนาะครับเนาะอ่าบรรยากาศครับ
ของใส่ละข้างล่างบ่มันมีไม้บ่ข้างล่างอะตา
ครับเบิ่งนะครับเด้อ
มุด มุดแล้วบาดเนี่ย
ครับบรรยากาศอยู่หน้าเสี่ยถั่วงอกเนาะครับเนาะอ่าครับผม ก็เบิ่งตาเราซ้ำกระมังยามปลา ครับบ่รับต่อยกำลังตามมาว่าซั่นว่า
เบิ่งเบิ่งตัวปลาบอกว่าน้ำต้อยนี่น่ะ
ปลาเบิ่งตัวปลาเด้อพุ่นน่ะ ครับปลาตะเพียน ครับตะสะออนเนาะครับเบิ่งเสี่ยถั่วงอกเพิ่นโซ่ตัวปลาเด้อหั่น ครับ
ของของตากำลังลงไปแก้
ครับตากำลังเลยมุดน้ำ
มุดน้ำแล้ว
ครับลูกเขยแกล้งพ่อเฒ่าแล้ว
อาจจะเป็นภาพไม่น่าดู
ครับ <laughs> ลูกเขยแกล้งพ่อเฒ่าแล้วอยากให้พ่อเฒ่าลงน้ำซั่นว่าปลาเต็มเลย ครับโพดพัว อ่ะ เว้ยผู้เฒ่าลงน้ำแล้วพุ่นครับอากาศหนาวๆเนาะครับเนาะ ปลายังเสียเสียทุ่งงอก
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
สามตัวโลสองตัวโล
สามตัวโลสองตัวโลเนาะครับอ่า เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ไกลก็มาเด้อมื้อนี้เด้อ
มามามา
ครับอ่าอยู่หน้าเสี่ยถั่วงอก เอฟ ซี แถวบ้านดุงก็มา ครับผม อ่า ครับ
กองยังตากองกันเงาไฟ
โอ้มีงาไผ่ติ
เนี่ยอันเราเงาไฟลงเงาหนึงเนี่ย
อืม ครับนี่ครับเศรษฐกิจพอเพียงเด้อครับเด้อครับปล่อยปลาไว้อ่าอยู่ผุนเป็นป่าข้าวโพดเนาะเสี่ยถั่วงอกเนาะ
แมนแมนปลากระโพด
ครับปลาข้าวโพด โอ้ดินหนาวๆหนาวๆเลย จับตัวปลาโซ่ด้วยเสี่ยถั่วงอกยกขึ้นด้วยผุดอะผุดอะผุดอะ บุ้ยครับผุดอะเต็มด่างแล้วผุนตามุดน้ำแล้วน้ำเลือกไหล
น้ำลึก
ครับ มีก้อยหอยมื้อนี่ก้อยหอยก็มีเนาะเสี่ยถั่วงอกเนาะ
แมนก้อยหอย
ก้อยหอย หอยไอ้นะครับหอยไง ครับ แม่ยายของเสี่ยถั่วงอกผู้ใดเบิ่งปลาด้วยปลา เป็นสะอ่อนครับ
ไล่ดังวิธีไล่ดังสาวมาอย่างเดียว
สาวมาอย่างเดียวครับพ่อเฒ่ามดน้ำลูกเขยอยู่ตะฟัง
กระมังอย่างเดียว <laughs>
<laughs> ครับเข้ากันไร
แกล้งพ่อเฒ่าบ่
เออ
แกล้งพ่อเฒ่าแกล้งพ่อเฒ่า
ปา ด มึงดูเป็นปุ่มเลยตัวนั้นน่ะ
แม่น
ปาด
ว่าเห็นบ่พุ่นน่ะ
ปาดเอาเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง เอฟ ซีเบิ้งครับ
วิธีไล่ด่างนี่เนี่ยวิธีไล่ด่างนี่แอดเนี่ย
เออ
ไล่ด่างว่าต้องไปเฮ็ดหยังสาวใส่กระมังเลย
สาวใส่กระมังอย่างเดียว
เดี๋ยวตาไปปวดเอง
ครับ <laughs> เดี๋ยวยกให้เอ็ดยิ้มเบิ้งดู ปาดโถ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  ครับเด้อเบิ้งดูเอายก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 เลินบ่
อ่ะ
โอเคครับปลาปลานิลปลาตะเพียน
ปลานิลปลาตะเพียน
ครับสุดยอด
ตัวใหญ่
เสี่ยถั่วงอกจัดให้เมื่อนี่
จัดให้จัดให้
โพดแล้วพูดนะครับโอ้เหลืออยู่เหลือกินแล้วปานนั้น
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว ก็ก็ชอบจูฟ้ามา
ครับมองจากเส้นครับนี่
มองกันเสียนตาเก้าบ่
อืมเก้าเส้น ปาดครับอืม นี่นะครับเศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับเนาะครับอ่านี่นะย่ำลูกหลานมาหา อ่าผู้เฒ่าเพิ่นกะ ครับโอ้ให้ได้ลูกหลานได้อยู่ได้กินอ่าสุดยอดสุดยอดมื้อนี้ครับ บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็เสียทั้งหมด
สิบหกสิบหก
สิบหกนะครับมากินปลาบ้านเลขที่สิบหกครับมื้อนี้ ครับ
เอาเบิ้งบัดเนี่ยเบิ้งตัวปลาบัดเนี่ย
อ่าเบิ้งตัวปลาได้ครับเด้อเบิ้งเสียทั้งหมดก็มาแล้ว ครับเสียทั้งหมดโอ้ย
ไงวะ
อ่าเบิ้งครับ เอฟซีเบิ้ง
พอได้อยู่เนาะ
ครับ
พอได้ปนอยู่บ่น่ะ
พอได้ปนอยู่
พอได้ปนพอได้ปน
เบิ้งดู ปลา สามสี่ตัวโลเนาะ
สามตัวโลสองตัวโล
สามตัวโล อืมครับเป็นแต่สะอ่อนเนาะครับเนาะ ครับ ขันบุ่มเลย
ขันบุ่มเลย
ครับอ่าครับสุดยอดครับอ่าสุขๆมันๆครับสวัสดีคร
ครับ ครับสัวัสดีครับ
บเอ้ยบน ครับบรรยากาศ
ปุ่นตายไม่นำปุ่น
<laughs> ครับตายอยู่ในน้ำคือเก่า
มันสิไปปวดอยู่เถียงหน้าปุ่นล่ะ
ไปเชียงหน้าเชียงหน้า
ไปเถียงนะ ตัวนี้เนาะ
เป็นไงครับเป็นไง
ตัวตัวซ้ำอยู่นะพอหน่อยอยู่
ไงกว่า
ไงกว่าบ่
จับขึ้นดูจับขึ้นดู บ่แม่นแต่ของจับมองขึ้นเลย เออถ่ายไปทั้งผุนเออ เอาเอาจะบังหน้าเจ้าของเออหนึ่งสองสามนี่ละเอ้ย เอาเดี๋ยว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  เดี๋ยว ถ่ายหนึ่งสองสาม ขยายก่อน หนึ่งเดี๋ยว หนึ่งสองสามเอ้ยหนึ่งสองสามโอเค ไป ครับไปเลยบัดนี้โอ้คัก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 
ปวดร่างให้ปลาครับ
ขับไปเบิ้งผ้าไปเบิ้งไป ไอ้สวน อ่าข้าวโพดเขาเสียถั่วงอกเนาะ ครับหลังจากเพิ่นอ่าบ่ได้เข้าหอครับมีถั่วปักขั้นพร้อมนี่
แม่นบักคันนี่แหละบักคันแซ่บกินเลยนั่นน่ะ
ครับปลอดสารพิษยิ้มกินละ
ปลอดสารตัวนี้ปลอดสาร
อืม ตุ่มข้างอยู่ไหมเนี่ยหน้าเหือห้อง ปลอดสารพิษ ครับ ครับ ก็พาเบิ้งปลาข้าวโพด เถียงหน้าหน่อยค่อยนั่งครับ อืมป่าแล้ว ป่าแล้ววันหัวอาหารให้ปลา ครับบรรยากาศหน้าเสียทองงอกนะครับ สวยงาม เห็นปลาข้าวโพด สองไร่ก็กลัวครับผม ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมา ครับเป็นกำลังใจคุณเสียว่าข้างย่างไป ให้ยิ้ม ครับเมื่อคืนนี่ก็พา ครับเจ๊แตงโมนะครับเจ๊แตงโมเพิ่นไปเบิ้ง ครับงานงิ้วครับอ่าครับแห่สิงโตนะครับหรือว่าแสดง ครับการเล่นสิงโตหรือว่ามังกรครับพ่นไฟครับอยู่อำเภอสว่างแดนดินนะครับก็ให้แนวทาง ค่ากับข้าวกับน้ำ เอฟ ซี ครับเมื่อคืนนี่ครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหกศูนย์หก หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับเมื่อวานครับก็ ครับช่วงโจรปล้นนะครับกะมาช่วงหกทุ่มกว่านะครับเตือนเห็นแดงแดงโง่เสด็จเลยครับสะอ่อนนะครับเพิ่นได้โชคอ่ะก็ดีใจนํครับสำหรับผู้เพิ่นได้ครับสุขๆมันๆสำหรับมื้อนี้ครับก็คือเก่านั่นแหละเพราะว่าทะเบียนหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หก ครับมากินปลาหน้าเสียถั่วงอก ครับกับเกียกอบกุลนะครับเนาะอันนี้บรรยากาศป่าข้าวโพดนะครับเด้อเสียถั่วงอกมีพุ่นนะครับเถียงหน้าหน่อยครับ <coughs> ป่าข้าวโพดนะครับเนาะ ครับผ่อนคลายครับผ่อนคลายแอดยิมมาผ่อนคลายกับแตงโมมานี่ ครับมาเล่นหน้าเสียถั่วงอกครับหน้าติดตีนบ้านครับบรรยากาศดี ครับบรรยากาศดี ครับอืมสวยงามครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดได้เบิ่งแล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับกับบรรยากาศเนาะครับอ่าอยู่หน้าเสียถั่วงอก ครับผมนะครับกำลังปลูกไม้ก็มี ครับกำลังปลูกไม้นะครับเนาะ ครับกำลังปลูกไม้ ครับกำลังกำลังสูบไม้ ครับผมกำลังสูบไม้ ครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องบ่ว่าแอดยิมจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าครับปลาข้าวโพดงามงามครับเป็นข้าวโพดน้ำหยดเนาะครับมา ครับเป็นข้าวโพดน้ำหยดมีครับมีสายน้ำพร้อมนี่ครับเป็นข้าวโพดน้ำหยดเนาะครับเนาะ ครับผม ครับวันนี้มากินครับปิ้งปลานะครับหรือว่าย่างปลาหน้าเสี่ยถั่วงอกอยู่บันดุง ครับอ่าอยู่ตรงข้าม ครับกับบ้านเตาไฮนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับบ่ไกลบ่ไกลครับอยู่บ้านเตาไฮได้ยินข่าวว่าหมอลำต่อยกำลังสีน้ำมามื้อนี้ <laughs> กำลังสิตามมานะครับอืมหมอลำต่อยพุ่นแตงโมกำลังย่างไวๆมาพุ่น ครับอืม ครับมากินข้าวข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยง ครับค่ายเครียดนะครับเนาะอ่าค่ายเครียดค่ายอ่าเพราะว่าเฮากะเฮ็ดงานให้ปู่ครับมาโดนแล้วครับหยุดมื้อหนึงสองมื้อครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับอ่ามื้ออื่นก็สิไปอ่านั่งอยู่หอคือเก่าแหละครับไปรอต้อนรับ เอฟ ซี เพราะว่ามื้ออื่นครับมื้ออื่นสิมี เอฟ ซี ครับเพิ่นมาแก้บนนะครับเพิ่นว่าเพิ่นได้โชคในหยังกับปู่นี่แหละครับเพิ่นสิมาแก้บนนะครับ เอฟ ซี อยู่ทางไกลอยู่แต่ว่าอ่าเพิ่นก็ฝากทางหลานเพิ่นอยู่จังหวัดอุดร ครับมา อ่าโทรมาหาแอดยิ้มครับว่าเพิ่นสิอ่าครับมาแก้บนให้อ่าญาติของเพิ่นว่าซั่นว่าอ่าก็ เทิงข้าวสารเขายังว่าสิบเป็นสิบถุงแล้วก็เทิงน้ำเทิงในพร้อมอ่าแอดยิมสิไปรอต้อนรับอยู่นั่นนะครับแอดยิมก็นัดเพิ่นสี่โมงเช้ากว่าๆเนาะครับอ่าครับก็ขอ เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านครับสุขๆมันๆกับอ่า กับไอ้บ่ว่าจะเป็นค่ากับข้าวกับน้ำหรือว่าตำไทยตำลาวนะครับเนาะอ่าให้สุขๆมันๆน้ำปูงวดเมื่อกี้นี่ปูให้ถือถือว่าให้ถือนะครับ ปูบอกว่าเก่งได้หกกับมา หกหกอีหลีได้ยิ้มหกอีหลีเด้อ่ะครับแล้วก็เลขคำนวณตัวเลขคำนวณของแม่คู่นะครับเนาะ หนึ่งกับหกครับกับมาบนมาล่างครับของเสียจวนความฝันสายฝันเงินล้านครับแปดมาหลักร้อยน้องงบหนึ่งงวดนี้เนาะครับของเสียจวนกับเขาของแม่คู่มาบนมาล่างครับเพราะว่าแม่คู่มาหนึ่งกับมาหกมาหกกับมาหนึ่งเนาะครับหกมาบนมาล่างงวดนี้ครับอ่ะงวดต่อไปก็รอติดตามเนาะครับเนาะครับว่าตัวเลขคำนวณของแม่ครูหรือว่าตัวเลขคำนวณของเสียจวนหรือว่าตัวเลขของปู่ตาครับสีมาตัวใดครับอ่าครับก็รอติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอ่ามาเด้อครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับทางอำเภอบันดุงครับมากินป่าน้ำแอดยิมครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมแอดแตงโมแอดไอกราบขอสวัสดีครับ